เขาต้องรำต้องอะไรก่อน
นี่ อ๋อต้องเต้นใช่ไหม
เออ
พอมองตาแล้วพาอุลาไว้วันนะ
มองกันและทันให้วันหัวใจ
พอละมองเธอและอยากชิดไกล
ไม่ได้อย่ามาใกล้ชิดกัน
เออ
เอวอกของนวลนงงามยิ่ง
ตัวจริงที่จะมาชิงสัมพันธ์
ถ้ากูว่าทำไมพระพี่เป็นชายพลักขมัน
รักกันไม่นานก็คลายต้องเข้าเกี้ยวนะคะ
เดือนยังอยู่พระครูดาวพระสาวพละพละจะคู่พละพละกับใคร
จะมาห่วงน้องทำไม ผู้ชายมากมายจริงพี่
พละพนองพละพลังพละเกียรติพละเกียรติพระชายพระยาพระจนพละใช่ไหมคนดี
อย่ามาพูดอย่างนี้ จนดีก็ไม่สำคัญ
มองตาแล้วในอุลาร้อนเผา
มองตาที่ในตาวาวเยิ้มมัน
พละเป็นเวรกรรมพละที่พี่ ได้ทำพละพละพละไว้นั้นเฮ้อ
เฮ้ยถ้าขึ้นไม่ไหวเทิร์นแค่หนึ่งเลย
ไม่มีวัน รักกันหรอกพ่อคุณ
ต้องพละมี วันพละกันพละสิแม่คุณ
ดูนะคะดูลายจะ
อันเนี้ยจะหอมแน่นะโด
พระเอกไปไหนแล้ว
อยู่นี่
และมึงไม่ดึงกูไปจูบล่ะ
ดึงแล้วดึงแล้วมึงหมุนอะไรล่ะ
มึงก็ต้องหมุนเข้ามาทางนี้สิ
กูรู้ว่าหมุนตะกี้มึงไม่หมุนตากูอะ
แล้วมึงไม่หมุนตามกูล่ะ
เอาแล้วมึงไม่หมุนแล้ว
มึงเลิกเลยเลิกเลย
เลิกอะไร
เลิกเล่นกับกูเลยมึงอ่ะไม่ต้องหาแดกกับกูไว้ต่อไปเนี้ย
โอ๊ยกูไม่อยากหาแดกกับมึงหรอก
มันโถใครจะอยากเล่นกับมึงลิเกตาแบบเนี้ยฮะ
โอ๊ยรูปร่างอย่างมึงนี่หาอยากไปชู้เปียก
รูปร่างอย่างกูแล้วกูไปหาคณะตั้งกูก็ได้
โอ๊ยกูก็ตั้งคณะกูได้
ไปมึงมึงไม่ต้องมาเล่นนี่ไอ้ควายมึงไม่ต้องมาเล่นกับมันเลยไม่ต้องมาตีให้แม่ร้องเลยไปเลยกลับบ้านเลย
อ๋อมึงคิดว่ามึงมีผัวมึงทำได้เหรอเออเอาสิเอามึงลุกกลับบ้าน
กลับบ้านเลย อ่า ไปกลับบ้านเลยแยกย้ายเลย
ไปไม่ต้องอยู่กับมัน
ทีหลังไม่ต้องเล่นกับมึงเลยมึงไม่ต้องมาเล่นกับกูเลยต่อไปเนี้ย
กูไม่ยุ่งมึงอย่าหรอกไอ้บางที ไม่ได้เรื่อง
ไม่ต้องยุ่งกับกูเลยไม่ต้องโทรมีงานไม่ต้องโทรมาหากูด้วย
กูก็ไม่ใครหรอกคณะมึงไม่เล่นกับมึงเลย
กูไม่เล่นแล้วคณะมึงนะ
ไป เลิกเลยมึงไม่ต้องไปตีให้มันนะ